ช่วงนี้เปิดไปทางไหนก็เจอแต่ร้านนี้ค่ะ เลยสงสัยว่ามันอร่อยและคุ้มจริงๆหรอ ก็เลยมาลองด้วยตัวเองนะคะ กับร้านเจริญรสชาบูบุฟเฟ่ค่ะ เราไปทานคนเดียวนะคะ หลังจากที่ได้โต๊ะแล้วก็เดินดูรายอาหารค่ะ ตัวเลือกในการทานบุฟเฟ่มีของเยอะมากเลยนะคะ station อาหารก็สะอาดด้วยค่ะ ยังไม่เริ่มทานแล้วก็มาแวะดูของหวานก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แอบไปเห็นมีข้าวผัดกระเทียมแล้วก็มีหยกด้วย เครื่องดื่มก็หลากหลาย ไอศครีมก็จัดเต็มหลายรสมาก และก็ตักยากมากเช่นกันค่ะ ก็ดีนะคะ กินแล้วก็ออกกำลังกาย มุมของทอดพนักงานก็คอยทอดเติมตลอด ส่วนเนื้อสัตว์อาหารทะเลและของบางอย่างเขาจะให้กดสั่งผ่านแอปพลิเคชันนะคะ รอบแรกเราสั่งเนื้อออสเตรเลียมา 5 ที่นะคะ ปรากฏว่าได้มา 1 จานนี้ค่ะ นับแล้วได้ 5 ชิ้นพอดี ตอนแรกก็สงสัยค่ะ หรือว่าเราเข้าใจอะไรผิด เลยสั่งมารอบ 2 นะคะ สั่งมา 10 ที่ค่ะ ได้มา 1 ถาดใหญ่แบบนี้เลย แต่รอบนี้ไม่ได้นับนะคะว่าได้กี่ชิ้น แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันคือบุฟเฟ่ต์เราสั่งได้หลายรอบอยู่แล้วเนาะ ตัวซุปหม่าล่าเรามีความรู้สึกว่าพะโล้กลิ่นชัดมาก หรือถ้าใครที่ชอบซุปเข้มข้นกว่านี้สามารถขอพริกหม่าล่าเพิ่มได้เลยค่ะฟรี เรามีความรู้สึกว่ารสชาติของซุปหม่าล่าเนี่ยจะไม่เหมือนซุปสไตล์จีน อันนี้ออกไปทางซุปแนวฮ่องกงค่ะ น้ำจิ้มที่ร้านรสชาติออกหวาน แต่ก็ปรุงเพิ่มได้ไม่เป็นไร น้ำจิ้มซีฟู้ดก็โอเคนะคะ เราชอบเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมากินกับผักค่ะ แล้วก็พวกลูกชิ้นต่างๆ เยอะมากเลยนะคะ มีหลายแบบเลย ขนมจีบสั่งในแอปเขาจะมีบอกนะคะ ว่าต้องต้มก่อนทาน ไส้หนาแป้งบางกำลังดีเลย หลังจากที่ต้มทุกอย่างไปสักพักก็สุกได้ที่ใช่ไหมคะ เราก็เริ่มทานเลยค่ะ เต้าหู้ทอดตัวนี้อร่อยมาก เป็นเต้าหู้แบบเดียวกับที่อยู่ในพะโล้นะคะ พอเครื่องเริ่มติดก็จะเริ่มกินคำใหญ่ขึ้นนะคะ ในคำนี้ก็จะประกอบไปด้วยหมู ปลาหมึกกรอบ แล้วก็ผัก ลูกชิ้นอันนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ แต่คล้ายออหมูเกาหลี กินข้าวเสร็จก็ต้องต่อด้วยกินของหวานใช่ไหมเราก็จัดเต็มเลยค่ะ กินไอศครีมคู่กับเฉาก๊วย ลูกชิด ฟักทองเชื่อม ทับทิมกรอบ ถั่วแดง รวมๆแล้วราคา3ใบแดงมีทอนคุ้มค่ะ ไปเลย